สวัสดีเพื่อนทุกท่านนะวันนี้กลับมาพบกับผม tonwazza นะครับผมวันนี้ผมจะมาแนะนำในเรื่องของ การทำแผนการฝึกซ้อมนะครับผมผมก็เพิ่งจะรู้นะครับว่ามันมี meta ของการฝึกซ้อมด้วยนะครับผมไปอ่านใน community ของชาว FM มาเนี่ยโอ้เขาบอกว่ามันมี meta ด้วยครับผมก็เพิ่งรู้นะครับมันจะทำให้แบบนักความเข้มข้นนะไม่หนักเกินไปหรือว่า ค่าพลังเนี่ยขึ้นได้ดีขึ้นนะครับผมแล้วก็ นักเตะเนี่ยเล่นได้มันจะไม่ไม่เหนื่อยเกินไปครับอ่านะครับผมตารางมันจะไม่แน่นเกินไปนั่นเองนะครับโดยที่ไม่ส่งผลกับการพัฒนาการของนักเตะนะครับผมโอ้ผมเพิ่งมารู้อะไรมันมีอะไรแบบนี้ด้วยนะครับผมเล่นมาตั้งหลายภาคไม่เคยดูเลย <laughs> วิธีการนะครับผมอ่ะผมให้ดูก่อนนะครับว่าเนี่ยวิธีตั้งก็คือกดนะครับหนึ่งต้องมีฝึกความเร็วหนึ่งวัน แล้วก็มีฝึกการบุกหนึ่งวัน มีฝึกการฝึกซ้อมก่อนแข่งหนึ่งวันและต้องมีการฟื้นตัวเนี่ยเจ็ดวันโดยไม่จำเป็นนะครับจะต้องเรียงเหมือนผมนะคุณเอาไปใส่วันจันทร์ก็ได้ไปใส่วันศุกร์วันเสาร์อะไรก็ได้นะครับอันนี้เราไม่ซีเรียสเนาะเราไม่ซีเรียสนะครับผมเพราะฉะนั้นเราจัดการกันได้เลยเพราะว่าบางคนเนี่ยจะมีอาจจะมีตารางมันแทรกเข้ามาในช่วงวันพวกเนี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปใส่วันอื่นแทนนั่นเองนะครับผมอ่ะอันนี้ผมให้ดูคร่าวๆก่อนว่า หน้าตาหลังจากเราตั้งแล้วเนี่ย อ่ามันจะเป็นแบบนี้กดนะครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดแค่นี้จำแค่นี้ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดส่วนอันเนี้ยมันปรับไม่ได้ก็ช่างมันนะครับมันมันมัน fix มาเนาะมันบังคับเออเราก็ไม่ต้องสนใจนะครับเราเอาแค่กดหนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ด หนึ่งเดือนเราจะมีแค่นี้หนึ่งหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับผมอ่ะทีนี้นะครับผมก็จะให้ดูผลการแข่งขันอะไรพวกนี้ก่อนนะครับเนี่ยครับผมก็เล่นไบรตันเนาะเนี่ยเล่นมาก็ ฟอร์มก็ไม่ได้ขี้เหร่อะไรนะครับเนี่ย คือคือถือว่าดีเลยนะครับถือว่าดีเลยแล้วตอนนี้ก็กำลังคั่วแชมป์พรีเมียร์อยู่ด้วยนะครับเนี่ยก็มีแพ้บ้างมีเหม่อบ้างนะครับธรรมดานะครับทีมมันยังไม่ได้ทีมมันเล็กๆเนาะเออทีมมันกลางๆไม่ใช่เล็กเออมันก็ก็หนุกดีนะครับผมถือว่าเนี่ยการพัฒนาการอะไรก็ไม่ได้แย่นะครับผมอืมนะครับเนี่ยแต่มันก็จะมีเออเขาเรียกว่าไงอะ บาดจงบาดเจ็บมันก็มีเป็นธรรมดานะครับอ่าเราไปดูตรงบาดเจ็บกันหน่อยนะครับมันก็มันก็มีบ้างนะครับเนี่ย ประวัติสรุปฤดูกาลเนี่ยบาดเจ็บ นี่ก็มีหนักๆก็มีมิลเนอร์มิลเนอร์ก็อายุเยอะแล้วสามแปด สามเก้าน้องก็ธรรมดาเนาะอันนี้ก็สองเดือนอะไรเงี้ยมันก็มีนะครับยังมีบาดเจ็บอยู่เพราะว่าเกมมันทำมาไงก็ต้องมีบังคับบาดเจ็บเนาะเออเพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาดูกันครับว่าเราจะตั้งยังไงกันบ้างนะครับผม เริ่มมานะครับไปที่การฝึกซ้อมก่อนเลยเสร็จแล้วก็ไปที่ตารางการแข่งนะครับเสร็จแล้วคลิกเลือกตารางการแข่งขันตรงนี้นะ แล้วก็กดสร้างตารางเวลาใหม่นี่ตรงนี้นะครับมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมานะครับผมแล้วก็ เราอย่าลืมนะครับกฎของเราคือหนึ่ง การฝึกความเร็วสองการฝึกการบุกสามการฝึก ซ้อมการก่อนแข่งขันนะครับ แล้วก็เจ็ดคือการพักฟื้นนะครับผมอ่ะ เรามาเลือกกันอย่างแรกกันก่อนนะครับ เลือกวันไหนก็ได้นะ ไม่จำเป็นจะต้องวันอังคารหรือว่าวันอะไรนะครับอ่ะผมผมเลือกวันจันทร์นะครับ ผมจะเลือกความเร็วอ่ะสภาพร่างกายแล้วก็มาเลือกความเร็วตรงนี้นะครับนี่มันก็จะขึ้นความเร็วตรงนี้ละสองผมจะฝึกการบุก การบุกนะครับ มันจะอยู่ในทั่วไปนะครับผมอ่ะเลือกการบุก เสร็จแล้วนะครับ อย่างที่สามคือ ผมจะเลือกเป็นการเตรียมความพร้อมนี่ การฝึกซ้อมก่อนแข่งอ่ะอันนี้ นะครับ แล้วก็ที่เหลือนะครับ เราก็ซัดอันนี้ได้เลยครับสภาพร่างกาย การฟื้นตัวเนี่ยเราก็ใส่การฟื้นตัวให้หมดเลยนะครับเนี่ยเราใส่การฟื้นตัวให้หมดเลยนะครับ การฟื้นตัวของเราเราจะมีทั้งหมดเจ็ดวันนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเราวันไหนบ้างนะครับ โอเค แค่นี้นะครับกฎของเราหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งและเจ็ดนะครับผมแค่นี้พอเสร็จแล้วกดยืนยันนะครับนี่มันจะเป็นแบบนี้เนาะก็คือมันก็จะขึ้นมาบอกว่าเออมีวันไหนบ้างอะไรบ้างเนาะอ่ะทีนี้ให้เรากดบันทึกเป็นตรงนี้นะครับขวาล่าง นี่แล้วเราก็ตั้งชื่อเลย อ่าเราก็ตั้งชื่อเลย อ่ะเดี๋ยวผมผมตั้งเป็น test อ่าโอเคแล้วกดตกลง นะครับอ่ะแค่นี้เสร็จละทีนี้เราไปที่ปฏิทินของเรานะครับไปที่ปฏิทินของเราอ่ะเดี๋ยวผมลืมบอกเผื่อว่าใครไปตั้งให้คนอื่นทำหน้าที่ความรับผิดชอบอยู่นะครับให้กดคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับไปที่ภาพรวมแล้วก็ไปที่ตรงนี้ซ้ายบนตรงนี้ความรับผิดชอบให้ปรับมาเป็นตัวเราให้หมดก่อนนะสองอันเลยทั้งซ้อมทั่วไปแล้วก็บุคคลเลยนะครับอ่าปรับมาเป็นตัวเราคุมเองก่อนนะ เสร็จแล้วนะครับไปที่ปฏิทินนะครับไปที่ปฏิทินมันจะมีตรงนี้ครับเนี่ยมันจะมีตรงนี้ให้เราเลือกนะครับอ่าเราก็เลือกไปเลยที่เราทำเมื่อกี้อ่าอย่างผมทำเมื่อกี้คือ test ผมก็เลือก test มาเลยปุ๊บมันก็จะเอาที่เราตั้งไว้เมื่อกี้เอามาใส่ให้ทันทีเลยเราก็ไม่ต้องตั้งอะไรแล้วนะครับเนี่ยเราก็ไปเลือกให้ใส่ทุกอันเลยครับเนี่ย เราไปเลือกใส่ทุกอันได้เลยนะครับเห็นปะเออเราเลือกใส่ทุกอันได้เลยแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรละแล้วเดี๋ยวมันก็จะฝึกตามนี้นะครับผมอ่ะอันนี้เครื่องของปฏิทินการฝึกซ้อมเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเราจะไปเรื่องของการฝึกซ้อมรายบุคคลนะครับผมอันนี้เขาก็มีเทคนิคเหมือนกันนะครับผมอ่ะอันนี้เดี๋ยวเราปรับตรงเนี้ยของคนอื่นมันจะเป็นอย่างนี้อยู่เนาะให้เราปรับมาเป็นคลิกตรงซ้ายบน แล้วไปที่รายการนะครับมันจะมาเป็นหน้าตาเหมือนผมนะอ่ะทีนี้กดคลิกสักตัวหนึ่งก่อนคลิกซ้ายสักตัวหนึ่งก่อนให้มันขึ้นติ๊กถูกอย่างนี้เสร็จแล้วกด Ctrl แล้วก็ A มันจะคุมทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ตรงตำแหน่งบทบาทหน้าที่เนี่ย ให้เราคลิกไปแล้วเลือกเป็นอันบนสุดคือตำแหน่งการเล่น ก็คือเขาเล่นตำแหน่งไหนในช่วงนั้นอ่ะเขาก็จะฝึกซ้อมตำแหน่งนั้น กดเข้าไปนะครับ นี่ของผมมันก็เป็นอยู่แล้วเนาะ อันเนี้ยก็ทุกทุกคนมันก็จะเป็นตำแหน่งการเล่นของตัวเองหมดเลยนะครับ อย่างที่สองนะครับคือโฟกัส โฟกัสเนี่ยให้เราเลือกเป็นความเร็วทั้งหมดเลยนะครับ ทุกคนเลยนะครับ นี่ทุกคนมันก็จะเปลี่ยนเป็นความเร็วหมดนะครับอ่ะสมมติผมเปลี่ยนเป็นความคล่องตัวเนี่ยมันก็จะเปลี่ยนเป็นความคล่องตัวหมด เพราะฉะนั้นเลือกความเร็วนะครับ อันนี้เป็นหลักสูตรของเขานะครับ อันนี้เราจะใช้ของเขาเราก็ต้องทำตามเนาะอ่ะซึ่งผมลองแล้วโอเคไม่มีปัญหานะครับผม แล้วต่อไปนะครับ อันเนี้ยสองอย่างตรงนี้นะตำแหน่งกับโฟกัสนะ เราต้องปรับตามที่ผมบอกให้เรียบร้อยนะ แล้วก็ต่อไปนะครับเป็น อ่ะ ต่อไปนะครับเรื่องเป็นเรื่องของการพักนั่นเองนะครับผมอันนี้มาที่การพักตรงนี้นะครับ ตรงขวาสุดเนี่ยรูปหัวใจเต็มหลอดเนี่ยความเข้มข้นของการฝึกเนี่ยเราปรับมาเป็นความเข้มข้นในการฝึกซ้อมสองเท่านะครับอันล่างสุด เสร็จแล้วอันนี้ก็เป็นฝึกซ้อมสองเท่าเช่นกัน แล้วส่วนสามอันซ้ายเนี่ยเราไม่มีการฝึกซ้อมนะครับอ่าไม่มีการฝึกซ้อมในสนามหรือโรงยิมใดๆเลยนะครับสามอันนะครับ โอเคเท่านี้นะครับพอแค่นี้แล้วก็เวลามันแนะนำอะไรมาในกล่องข้อความเนี่ยแบบเอ่อการฝึกซ้อมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยไม่ต้องไปสนใจนะครับไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปปรับตามเขานะครับอ่าเราปรับตามที่เรา เราตั้งไว้เราอย่าไปสนใจนะครับอืมบางคนไปเห็นเขาแนะนำนู่นนี่นั่นไปคลิกตามนะครับแล้วมันก็จะเปลี่ยนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับว่าเราคุมเกมอยู่นะครับผม <laughs> เราคุมเกมเรื่องการฝึกซ้อมอยู่โอเค อันนี้เขาบอกว่ามันบั๊กมัน meta ก็ลองเอาไปใช้กันดูครับแล้วได้ผลยังไงเนี่ยเอามาคอมเมนต์ใต้คลิปกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็แวะมาเยี่ยมเยียนเพื่อนๆเท่านี้เพียงแต่เท่านี้หากถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไว้เอาไว้เจอกันคลิปหน้า part หน้าสวัสดีครับ